รถแห่ อีส มิวสิค นะครับผม
ปากเขาคงสิอยู่เบิดเทินนอนเพียงรองหอเขาคงใจชมว่าเธอเห็นแล้วกลำเกินเห็นดำเนื้อเนียมโจ
เลยจะนับ
หัวใจแหลกลายบอกเราเคยตายเมื่อที่เดือเขาโสดแต่แค่เสียดายก็อายแหกคิดแหกโสดแต่ขอขอบคุณบอกไม่เป็นไร สั่งมาเด้อไปขอสุขหลังใหญ่หักซ้ายสุขหักไว้ แม่บ่สุขได้ที่ได้เขาห้องดูเพียงเองขอที่ละห้องเก็บสองดาว ก่อนสั่งแล้ว วันสุดท้าย
เป็นของ อีส มิวสิค ครับ แห่ของตำบลตานีครับผม
พบกับ นักร้องตรีวันนี้นะครับพบกับน้องจ๋าวิลาสินี น้องใหม่ก้องสหรัฐน้องปลาเจรจา รางวัลน้ำใจจากคุณแม่ ลืมตาตาลงสีบ้างว่านั่นจะเบอร์ยาจะนาเฮ้ยแต่ในจัดไม่เสมอดึงออก แต่มีการเทก็ดึงก็อยากบ้างผมมานองมานองสลบนายจัดประมาณถ้าบ้างเรียน เรื่องเราก็เราเราจะโบไรโจรกลันทำไมโดยเอา โดยโบ ก็ว่าอีต้องจบดาปริญญาเบียโดโดเอาโดโทอนาจ พลัด
เลยจะนับพันกี่บัตร เดี๋ยวเราชมคุ้มพลังเลย ก็ขบวนก็เคลื่อนไปแล้วครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ตำบลปราสาทธนงครับผม เดี๋ยวเราจะพาชมไปเรื่อยๆครับ
ปาดีสุดเขตสุรินทร์ ดินแดนผ้าไหม ทันสมัยการเกษตร วิเศษการกีฬา